สวัสดีเก่าพี่น้อง หลังจาก เด็กๆเพิ่นเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของลองเครื่องลองของแล้วเนาะ สิได้กินข้าวกินน้ำกันบัดนี้พี่น้องจอนเพิ่นก็ พิเศษอยู่กินแล้วแหละเนาะพี่น้องจักมีหยังแหน่ป่นเห็ดแหน่บ่เห็ดไข่แล้วก็ มีหน่อไม้ต้มน้ำแหน่บ่หลายอย่างเลยพี่น้อง อ่ามากินข้าวเช้ากันพี่น้องตอนเช้านี่มา อ่าแซ่บๆนำกันกินข้าว ร่วมมาเลยลุงคนไม่กินน้ำแหน่หลายมื้อหลายเว้นเลยบ่ได้กิน ตั้งแต่ขากล้องเพเนาะโอเคพี่น้องบัดนี้ก็สิกินข้าวมา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้า สวัสดีพี่น้องยามเช้านี่กินข้าวกับ เมียงเลย ป่นเห็ด ป่นปลาในละกันหน่อไม้ต้มพี่น้อง
ร้อยมันก็ได้ลืมไป
อ่ะ
หน่อไม้ต้มต้มหน่อไม้ลาย
โอเค
ไปดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ
ลงมือเลย
มันมีไข่ปลาเพราะ
พ่อกันคือเก่าแล้วนี่ มื้อนี้ก็ฟ้าแจ้งสว่างดีมื้อนี้ วันศุกร์ Friday today Good morning
Good morning.
โอเคไปกิน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ลองขากล้องใหม่พี่น้องหาก็ได้หลายมือแล้วไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายคลิปกินข้าว
เดี๋ยวมีคลิปกินข้าวลายมือเลยขอโทษละลาย
อ่ะสวัสดีพี่น้องยามเช้านี่
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อนางแจมเด้อ
Good morning
แย้มมาเด้อลูกเด้อ
ยามเช้า
ป้นไข่ป้นเห็ดไข่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเลยนะ
Friday วันศุกร์มื้อนี้
หอมหอม
Good morning Friday
อันนี้ก็ไข่ปลา
ปลาดุกบ่อย
ฟ้าแจ้งสว่างดีพี่น้องมื้อนี้โอ้
จังละจังหวัดสีหิมแล้วก็ไปจังละดีแต่หัวปีพ้นละ
ไป Good morning.
คนหนึ่ง
อันนี้ก็ผักเต้า
เลิกไป
ต้นไผ่ โอ้ยบ่
มัน
ไปเพิ่นมากินข้าววะ ไปดิไปลุงไหม ไปมาเลย ไปจำมั้ย
อืมอืมอืมตั้งเลยจ้ำ
ไม่ใช่
เพิ่ม มา
อย่างข้างหน้าก็ได้หันหน้าอยู่ก็
ต้มเลยแซ่บๆ
ไปดิไปลุง
มาดิปลุง
หันหน้าเข้าไป
พอแล้วจ้ะ
ใส่ยางฮะ ให้ได้ในรถไทยเด้
ไทยข้างหลังค่ะ
สิดูดน้ำใส่ใน เอา
เราดูน้ำเวลาฝนตกนั่นน่ะ
เออจนไหนฝนตกอีกนะฮะมันนี่ฮะ เห็นมาดูดสก้ามันนะ นายำไหนฝนตกตลอดเลย เมียให้แต่บัดนี้
โดดรอดอ่ะมันตกฮะ โดดจากลิตรนึงแล้วก็คนก็ตกกับใคร
เมียให้หัวละบาดนี่เจ็บ
ไข่ปลาแล้วเนาะเนี่ย
นี่ไข่ปลาแซ่บ
คือบอกกิน บ่อน้ำ ไป
ปะลุงลาไปก่อนเนาะ
รีบเลย
กินพอกินขนมจะเท่าปะลุง
กินขนมแบบยัง
กินขนมกับข้าวก็อิ่มเนาะปะลุง ลาไปก่อนเด้อ สบายดีปะลุง สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
เอาบัวเอาบัว
ที่ว่าพิษก็ต้นละลายว่าพิษ
ท่านกินขนมอิ่มแล้วบ่นะแค่ทงเสื้อไว้ไว้
หมูไก่ต้องเฮา
ลองเสื้อซื้อพี่น้อง <coughs> ลองสุดจะซื้อมาขึ้นเนี่ยไม่แต่
เฮาจีไปมาจุดเลย
ขอบคุณป้าเพิ่นบ่ทันได้ลองตอนเช้ามาใส่ลองบ่
ลองเบิ่งสิ
บ่ได้ไปใส่ดอก ป้าลุงเพิ่นสิตกใจไปใส่เด้พากันแต่งตัวงามแท้
เกิดที่เจ็บ เจ็บ เกิดที่เจ็บ
แม่ได้นุ่งเมื่อคืนเนี่ยไปนอนเลยบัดนี้ <laughs> จะนอนแต่แก
ตั้งแต่อื่นบ่ทันได้ลองซ้ำจัก
จบแล้ว
มันจะคนงามๆเลยรอเอาไว้หนุ่มไปเมืองไปหน้า
มีจุดยำยำอยู่เอ็มดาว
อิ่มแล้ว
ไหวแล้ว
นี่จุดยำยำอยู่ กินไปลงลูก
แก้ไว้ถ้าพูดมันเปื้อนเลยลูก
อย่าพูด หวานอะ
จากมือแล้วบ่ได้มีผ้าขาวเนาะ
แม่มากิน
เอาบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าว
มงที่ปูปูมที่ปูปู
หลายมือเติบ
เป็นที่ปูปี ฮะ ฉันตะแขน ใช่ไหม
มืออื่นยังซอยมือฮือลกกาเขาเอง เว้ยเลยนะเขาน้ำไปเรียบแล้ว
วันอาทิตย์เขาลงมาเขาลงวันอาทิตย์
แล้วยังกระยาไหม
นั่นแหละ ลูกก้าสองมือแล้วดำวันอาทิตย์
ทองนะ ต้อง
โอ้ยกระโดดใส่เลยเนาะ
ต้องปมผวานต้อง ปมว่า ปมผวาน
นั่นแหละ ตูนมากเนี่ยมันก็ได้
บ้านซุนสนุกเรียกว่าอย่างวะ
ทำสี่เล่นนะ
แพงได้ ปลุงบ่แพงได้หรอ
สามสี่
อืม
อู้พอ
แล้วปากน้ำพอใส่ขึ้น แค่เสียไว้ไหม เพื่อนลิงไหม เบิ่ง
แก้ตัวเลย ไปเฮือนอลิงบ่
แล้วผมไปเบิ่งเจ้าดำหน้าไปถ่ายคลิปพูดแล้ว
ไปโลกก้าน้ำเฮากะ
บอกแล้วยาลูกก้าเนาะมันจะไปซอยแบกอ่านคนก้าเจ้าเขา ไปกินดีโด้เลย ใส่ลูกชิ้น
พวก ได้มัดหนึ่งยี่แม่นั่น
เบิ่งเดี๋ยวนั้นหน่อไม้ฮะ
ได้สองมัดหนึ่ง
ย่างไหนล่ะหน่อย
ได้ลิงได้ได้บักหลาย
มาแม่
ได้หลายตัวขี้
ตัดบอลก่อนพวก ตัดหัวหางมันออกเลย
ได้บักหลายตัวขี้
งามเลยตัด
หลายตัวขี้
ไม่ไล่เนาะไม่ต้ม ตุ้นเราให้วัน มันได้สามสี่ถุง หาถุงเลย ไม่นะพุทธไม่เอาใส่ขึ้นมา ทานแก้ไว้ลูกมันจะเก่าไว้ไว้แก้ไว้ร้อย จนไหนไปสวรรค์มันมีเครื่องใหม่แล้ว นั่งกินดีนะจับ
มีใครได้ได้ไปเนาะ
เบิ่งเขาติดทางอาจารย์ เขาติดทางนะ นั่งคือแม่กันแล้ว
มันนี่วันยังมัน วันพุธวันศุกร์ วันศุกร์วันเสาร์ เดี๋ยวลกมื่นไปซอยมันก่อนมื่น
กูแล้ว
มือไปละ
ก็ยำที่มันให้ลกบ่
บ่ซอยดำนี่แหละมื้อนี้กับมื้ออื่นคอยสิซอย มื้ออื่นให้โลกกาเอง
ไม่ไปเห็นเรียกวะ
เปลี่ยนเครื่องไปยังไง รถสิล้าน
เอ็ดนาว
มาพี่ มาพี่ร้อยมาลาไปลุงไว้
แจมเห็นบ่แจม แจมแจมแจมนะเห็นบ่
ง่ายเลยปะ
บ่มันบ่เลย กินบ่ได้ มันต้มข้าวมันมัน
มันดึงบ่แพ้เลยงอแม่นางมันแห้ง
อืมไปงัวอืม
แห้งเลยมันดึง
ไปไปไปงัวมาต้อยเนาะ
ดึง แล้วมันไม่ได้จะไป
บ่แล้วหัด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 ที่แทงเขาว่าเซ็ตตลอด เพื่อนมัดเดี๋ยวก็เซ็ต
ตายเลย
ก็มากับพัน
พออ่ะนั่งลงลาไปลงไปโอเค อืม
ไปกินป่า
ไปแล้ว อืม ก็จะหนึ่งนั่ง
นี่ขายปลา
เข้าเข้าออกเนาะ
ขอโทษปลาลูกแม่แม่
กิน
เล่นเขาเล่นออก ขอโทษนะ
เอา เอาไปกินยังไงขนม ใส่ลงมาจับ
ไปพัน
มองมองมองแม่กินน้ำ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สำหรับข่าวเช้ามันนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก่อนจากก่อนลา
เวลาพระเขาพระนำ พี่น้อง มันนี่ครับ
ลาไปลุงหน่อยลูก
ได้ปลาลุงลูก
เวลาแล้ว ก็น่า พบพ่อกันคือเก่า
เออลาไปลุงก่อนลูก ลาไปลุงสบายดีสบายดีไปลุงก่อน
อะไรอะไร
มีแรง สู้ความ
สบายด
ลาไปลุงีไปนี่
แข็ง ทุกคน
ฟังกินนะแล้วก็ก็กิน
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ